สวัสดีครับ กลับมาพบกับ CK Station กันอีกครั้งนะครับ ในช่วงต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมารัฐบาลญี่ปุ่นได้ประกาศนโยบาย ยุติการขายรถยนต์เครื่องยนต์เบนซินภายในประเทศ โดยตั้งเป้าไว้อยู่ระหว่างช่วงปี สองพันสามสิบ และถึง สองพันสี่สิบ นะครับ และยังมีเป้าหมายขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า รถยนต์ไฮบริด รถยนต์พลังงานเซลล์เชื้อเพลิงไว้ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ภายในประเทศญี่ปุ่น ภายในปี สองพันสามสิบ นะครับ โดยเป็นส่วนหนึ่งของนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม ว่าด้วยการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และกระตุ้นการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า และรถยนต์ไฮบริดให้รวดเร็วยิ่งขึ้น ในด้านของผู้ผลิตยานยนต์นะครับ Toyota ก็มีความเห็นว่านโยบายนี้เป็นประโยชน์ต่อบริษัท เพราะที่ผ่านมาในปี สองพันสิบเก้า Toyota ได้ขายรถยนต์ไฟฟ้าราวประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ภายในประเทศ มีแผนว่าจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าโมเดลใหม่ๆมากกว่า สิบ รุ่น ภายในปี สองพันสามสิบ นี้ และยังมีการพัฒนารถยนต์พลังงานไฟฟ้าให้ครบทุก segment ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไป และในเดือนธันวาคมนี้ก็จะมีการเปิดตัว mirai รถยนต์พลังงานเซลล์เชื้อเพลิง ในส่วนของ Honda นะครับ เปิดเผยว่าจากปี สองพันสามสิบ เป็นต้นไป ทาง Honda จะลดความสำคัญของการพัฒนาเครื่องยนต์สันดาป และจะไปพัฒนาเครื่องยนต์พลังงานไฟฟ้าแทน และตั้งเป้ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้าไว้ที่ สองในสาม ของยอดขายทั่วโลกภายในปี สองพันสามสิบ โดยจะเน้นที่กลุ่มรถยนต์ไฮบริดเป็นหลัก ในด้านของ Nissan Motor นะครับ ก็มีการเปิดเผยว่าบริษัทมีแนวโน้มที่จะเร่งพัฒนาเทคโนโลยี e-power และรถยนต์ไฮบริดให้เร็วยิ่งขึ้น โดยตั้งเป้าขายรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฮบริดไว้ที่ หนึ่ง ล้านคัน ภายในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรถยนต์ในตลาดญี่ปุ่น ในส่วนของ Mitsubishi Motors ก็ยังมีการส่งเสริมการขายรถยนต์ไฟฟ้า รถยนต์ปลั๊กอินไฮบริดให้มากขึ้น เพื่อเพิ่มสัดส่วนรถไฟฟ้าจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายในปัจจุบัน ให้เป็นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายภายในปี สองพันสามสิบ นี้นะครับ จะเห็นได้ว่าทุกบริษัทก็ตอบรับนโยบายเพื่อสิ่งแวดล้อม ถือว่าเป็นทิศทางในการพัฒนาอุตสาหกรรมรถยนต์ในอนาคตกันเลยทีเดียว จากญี่ปุ่นมาประเทศไทยบ้างนะครับ รัฐบาลไทยได้เปิดเผยแผนงานของรัฐบาลไทย เพื่อผลักดันให้ไทยเป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าของภูมิภาคอาเซียน ภายในปี สองพันสามสิบ จะมีการผลักดันให้ยอดขายรถยนต์พลังงานไฟฟ้าสูงถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น คัน หรือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นทิศทางเดียวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลก หวังว่าประเทศไทยคงจะทำสำเร็จนะครับ ให้มีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นและราคาถูกลง ต้องมารอติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ